สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านนะครับ พบกับผม แอดมิน Poon Siemen นะฮะ กับในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครล่วงหน้ากันนะครับ ตัวละครในคราวนี้คือ ลิลิโม่นะครับ นักสู้จากชนเผ่าลิลิปะ เป็นตัวละครแจกฟรีในกิจกรรม ฉลองครบรอบครึ่งปีของเกมนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า อ้าวพี่ชนเผ่าในเกมเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ มนุษย์ เอลฟ์ คนแคะ มนุษย์ปีศาจ แล้วก็ อะไรนะ เผ่าหุ่นยนต์เหรอครับ จริงๆมันมีหลายชนเผ่าครับ แล้วก็มีรายการอีก แล้วก็มีรายการนะฮะ ลิลิปะเนี่ยเป็นชนเผ่าแบบหลบซ่อนไง ก็เลยอาจจะมีคนไม่รู้ว่ามันมีนะครับ เพราะว่าลิลิปะจะอาศัยอยู่แค่ทะเลทรายเดเดมตามเนื้อเรื่องนะ ซึ่งจะ คอยปกป้อง วิหารของ ราศีเลโอนะครับ ก็คือที่เก็บสมบัติของตระกูลเลโอนั่นเอง ทีนี้ ถามว่า แล้วชนเผ่าลิลิปะเนี่ยมันสู้ไหวเหรอครับ พูดตามตรงนะ ชนเผ่าลิลิปะอ่อนแอมากๆครับ แต่เขามีความสามารถในการซ่อมแซม หุ่นยนต์นะฮะ หุ่นยนต์หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะเขาจะร่วมมือกับอีกเผ่าหนึ่งคือเผ่าหุ่นยนต์แถวนั้นนั่นเอง ที่ในเกมมันเรียกว่า มากิน่านะครับ แต่ผมขอเรียกเผ่าหุ่นยนต์แล้วกัน ก็คือมากิน่าก็ต้องพึ่งพาลิลิปะในการซ่อมนะฮะ ส่วน ลิลิปะก็ซ่อมให้ และมากิน่าก็จะคอยปกป้อง ลิลิปะอีกทีหนึ่ง เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ นั่นแหละ ต่อไปเนี้ยขอให้จำไว้เลยนะครับ ว่าถ้าในเกมมันบอกว่าฉันเป็นนักสู้จากชนเผ่านี้นี้นี้ มันคือตัวฟรีครับ จำไว้เลยนะ แล้วก็ เรามาดู ว่าเขาเป็นตัวละครร่างต้นแบบไหนแล้วกันนะ จริงๆก็อยากจะเล่ามากกว่านี้นะ ก็ขอเล่าอีกหน่อยแล้วกันนะ ลิลิปะเนี่ย เป็นชนเผ่าที่ ปกติแล้วถ้าในจักรวาล PSO 2 เนี่ย เขาจะอยู่ดาวที่เป็นทะเลทรายครับ ขออภัยด้วยที่ผมจำชื่อไม่ได้ แต่จำได้ว่าเป็นดาวทะเลทราย เขาจะเป็นกระต่ายดำดินครับ คือปกติแล้วเขาจะอาศัย บนดินเนี่ยแหละ แต่เวลาหนีก็จะดำดินหนีนะครับ แล้วก็ ปกติใน quest ของเกมอ่ะมันจะมี quest ช่วยเหลือ ลิลิปะจากซากหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเราช่วยได้มันก็จะรอดครับ แต่ถ้าเราไม่ช่วยมัน หรือฟันหุ่นยนต์ทิ้งมันก็จะ หุ่นก็จะระเบิดแล้วเราก็จะ fail ครับก็ ส่วนใหญ่เนี่ย ตัวส่วนใหญ่แล้วผู้เล่นอย่างเราก็คงจะฟันหุ่นทิ้งนะครับเพราะว่ามันเสียเวลา นั่นแหละ ทีนี้เราก็ เอาเป็นว่ามันเป็นตัวมัสคอตพอๆกับแรปปี้นะครับ และเขาเป็นตัวในกิจกรรมที่มาพร้อมกับเจเน่กับเมลเดอร์นะครับ ต่อไปเนื่องจากเขาเป็น คนที่อาศัยอยู่ในดาวแวนดอลตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เขาก็จะมีอีโดล่าแฝงด้วยก็คือ คาเมเลออนนั่นเอง คาเมเลออนไม่ใช่โซดิอาร์นะครับคาเมเลออนเป็นอีโดล่าธรรมดาธรรมดาครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของดาร์ฟฟาวนะ เกิดจากดาร์ฟฟาวอ่ะแค่นั้นแหละแล้วก็ เนี่ยมันก็เขียนโปรไฟล์ไว้ว่า เจอที่ทะเลทรายเดเดมนะครับ เป็นนักสู้จากชนเผ่าลิลิปะ แล้วต่อมาเนี่ยเขาได้ ไปเนี่ยทำเครื่องมือสื่อสารให้นะฮะ ก็เลยทำให้ติดต่อได้จริงๆแล้วลิลิปะมันจะพูดไม่ได้นะครับมันเป็นกระต่ายมันจะพูดได้แค่ อะไรแบบเนี้ย บางคนอาจจะนึกไม่ออกเหมือนปิกาจูอ่ะอารมณ์นั้นน่ะที่มันพูดแต่ปิกาปิกา เรามาดูร่างต้นกันสักทีนะครับหลังจากที่เราเวิ้นเว้อมานาน ร่างต้นของเขาเนี่ยเป็น natural นะ ก็คืออยู่ได้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็เป็นธาตุดิน ธาตุดินนะครับจำไว้เลย ออกมากี่ทีมันก็เก่งนะครับ แล้วก็ เป็นนักสู้ครับ มีอาชีพเป็นนักสู้ คาวเลอร์ก็คือนักสู้นะก็เพื่อใช้ศิลปะป้องกันตัวอะไรแบบเนี้ย แต่สำหรับผมนะลิลิโม่เนี่ยมันเป็นนักประดิษฐ์มากกว่า งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ด่านที่ผมจะเล่นคือ หาเงินแล้วกันนะ ลิลิโม่ร่างเริ่มต้นน่ะเขาเป็นสายโจมตีนะครับ โดยที่ช่วงแรกของเกมญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครที่ ได้ฟรีนะครับก็คือเราเล่นอีเวนต์แล้วก็จะได้เหรียญแรปปี้ เราจะได้เหรียญลิลิปะเหรียญลิลิโม่เอามาสุ่มนะฮะ ซึ่งในกล่องตู้ของลิลิปะเนี่ยมีไอเทมมากมายมากเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าทาง Global เนี่ย เขาจะมาแบบกิจกรรมครึ่งปีหรือไม่นะ ถ้ามาแบบกิจกรรมครึ่งปีก็ดีครับ ไอเทมแจกเยอะมากเลยครับ ต่อไปก็เราจะ การโจมตีธรรมดาของเขามี3ขั้นนะ ซึ่ง การโจมตีแต่ละขั้นไม่ได้มีเอฟเฟกต์เพิ่มครับ แค่จะโจมตีเป้าเดี่ยวแล้วก็เพิ่ม combo เรื่อยๆ มันชื่อ double combo มันมาแบบ one combo two combo เปล่าวะ ลองดู one two combo จริงด้วย ต่อไปก็ full combo ดูสักหน่อยก็ได้ ต่อมาเนี่ย คือคราฟบอมนะฮะ ระเบิดประดิษฐ์เอง ซึ่งจะมีโอกาส 80% ลดเลือดตัวเอง 10% นะ คือระเบิดประดิษฐ์เองมันก็มีโอกาสพลาด แต่เป็นระเบิดเป้าเดี่ยวนะ ลองดู เราจะใช้ใส่ตัวเลือดน้อยก่อน เอ้ย ตัวเลือดเยอะก่อน 80% ยังไงก็คือโดนครับ ลิลิ การวิจัยของลิลิปะหรือลิลิลิเซิร์ชนะ ก็จะเป็นการ <laughs> รู้สึกอายตัวเองพี่คน เป็นการ buff critical ให้ทั้ง ปาร์ตี้ 15% นะ เพิ่มโอกาสติด critical นะ ต่อมาเนี่ย ถ้าไม่ตายของเขาชื่อ โกโกลิลิปะนะ ก็จะเป็นการโจมตี ทุกตัว แล้วก็ถ้าไม่ตายนี้จะแรงขึ้นถ้า เลือดเหลือประมาณ 60% นะ ซึ่งเลือดเราก็เหลือแค่ 80% เองอะ ก็คงจะไม่แรงเท่าไหร่ ลองดู เป็นถ้าไม่ตายเอาฮานะ ก็ ลิลิปะเนี่ย เอ้ย ขอเอาไป ลิลิโม่เนี่ย เคยมีบทบาทใน arena ช่วงหนึ่งนะครับ ที่มาเพื่อเอา skill buff อย่างเดียว เพราะ skill buff ของ ลิลิปะ เอ้ย ลิลิโม่เนี่ย ถ้าเป็นร่าง natural ร่าง2อ่ะ มันจะมีเพิ่ม critical ด้วย แล้วก็เพิ่ม damage critical แถมให้อีกนะ ก็จะ สาย crit ก็ถูกใจสิ่งนี้นะ ต่อไปเราก็จะปิดฉากไปเลย นี่คือ การเล่นของลิลิโม่นะ ผมมักจะเคยชินเรียกลิลิปะจากเกมเก่าครับ เพราะว่า เวลาผมเจอ ไอ้กระต่ายดำดินพวกเนี้ย ผมจะเรียกว่าชาวลิลิปะ ส่วนใหญ่อะ แต่เกมนี้ลิลิปะ ลิลิโม่ตัวแรกเนี่ย ไอ้ลิลิโม่เป็นลิลิปะตัวแรกที่มีชื่อนะครับ แล้วก็มีผู้อาวุโสลิลิปะอีกตัวหนึ่งนะ แต่มันไม่มีชื่อ ต่อไปเราจะไปเปลี่ยนสายนะฮะ
頑張っていこう。今日は誰を鍛えるの？
สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่า เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คัมภีร์แล้วนะครับ เขาจะใช้เป็น ไม่ต้องใช้คัมภีร์อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าตัวเกมมันไปสู่องค์ที่2หรือภาคที่2เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะ ไม่จำเป็นต้องใช้คัมภีร์ แต่ถ้าถามว่าคัมภีร์เอาไปทำอะไรนะครับ ก็จะ มันจะมี dungeon พิเศษเอาไว้เพิ่มหัวใจครับ เราจะใช้คัมภีร์นั้น เพื่อลงดันพิเศษได้ครับ ลิลิปะนี่อยู่ไหนวะ อยู่ด้านบนมั้ง เห็นแวบๆอยู่ นี่คือแต่ละร่างของลิลิปะนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นร่างหล่อเนี่ย มันจะเป็นนักสู้สังเวียน Gladiator ลิลิปะนะ ก็จะเป็นสายความเร็วนะ ถ้าเป็น ลิลิปะเวอร์ชัน Natural ร่าง2 เป็นนักวิจัยเนี่ย เขาจะเป็นสายชนะธาตุนะ ผมก็จะเลือกชนะธาตุไป แต่ผมจะไปเล่น
しっかり鍛えて
ไอ้นี่ก่อน
みんなで強くなろうね。
ร่างนักสู้ Gladiator ก่อน คือตอนนั้นเนี่ย ตัวเกมอ่ะ
みんな頑張っていこう。
เดี๋ยวขอเข้าด่านก่อน คือตอนนั้นตัวเกมเนี่ย เขายังไงดีนะ คือยังไม่มีระบบ Destiny Bonus นะครับ เขาก็เลยปล่อยลิลิปะแค่ 4 ตัวนะ 4 หรือ 5 ตัวนี่แหละ แล้วตอนนั้นเนี่ยเจเน่ก็ยังไม่มีระบบ Destiny Bonus คือตอนนั้นผมสุ่มได้ 2 ตัว ผมก็เลยเอาไปปลดใช่ไหม แล้วพอตอนหลัง ตอนลูเซอร์มาเนี่ย ตอนลูเซอร์มาได้มั้ง เขาก็เริ่มประกาศระบบ Destiny Bonus ที่ต้องทำ2สายแล้วจะได้โบนัสแถมอ่ะ โบนัส status แถมอ่ะ ตอนนั้นนะผมแทบหัวเสียมากเลยแบบ ทำไมทำกับกูแบบนี้ แบบหักหน้าคนปลด limit break 5 ดาวหมดเลยอ่ะ โอ้โห หลายคนที่เล่นตอนนั้นนี่ แทบจะหัวร้อน แทบจะ <laughs> ปามือถือทิ้งอ่ะ เรามาเวิร์เวอร์พอแล้ว ก็จะ เล่นให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็ยังเป็น single combo ก็คงจะเป็น one two combo แล้วก็ full combo นะ ประมาณเนี่ย มันเปลี่ยนจาก craft ball เป็น Architect Artifact หรอ น่าจะเป็น Architect Ball Architect Ball เนี่ย ก็จะเป็นการโจมตีทุกตัวนะ พลังโจมตีลด 10% แล้วก็มีโอกาส 80% ติดสถานะ debuff อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ มีโอกาส 80% ลดเลือดตัวเอง 10% ยังไงคือลดแน่ๆใช่ไหม มาลองใช้ดูไม่เสียหาย อาวุธที่ผมใช้เนี่ย ดาบเลื่อยเนี่ย ถ้าเราฆ่ามอนได้เลือดมันจะฟื้นนะ ลิลี่เซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ ก็คือการเพิ่มโอกาส critical ทั้งปาร์ตี้ ดูเหมือนผมลงด่านผิดด้วยแฮะ ไม่เป็นไร ดูทั้งนี้แหละ ไม่ปาด้วย แรปปี้เหรอ ต้องฆ่าทีละตัว เราไม่โดนระเบิดฮะ แรปปี้หนีไปแล้วช่างมัน นอนเลือด20,000จริงด้วย งั้นเราจะใช้ทำให้ตายแล้วกัน ทำให้ตายเนี่ย ชื่อ เฮนชิน บาริบาริบารีนะฮะ ก็จะเป็นการ ถ้าเลือดเหลือน้อยเนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีอีก 40% เลยนะ แล้วก็เพิ่มโอกาส critical อีก 15 แต่เราเลือดไม่น้อยอ่ะ งั้นเก็บไว้ก่อน เราจะตายก่อนหรือมันจะตายก่อน เออพอเหอะ <laughs> ใช้ถ้าไม่ตายเลยแล้วกัน
リリもリリーリリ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 リ。
นึกว่าจะโทโร่เข้าสิงซะอีก เอาละ เราจะไปร่างต่อไปกันเลยดีกว่านะ ต่อมาเนี่ย เราจะเล่นสาย Natural ร่าง2นะครับ ซึ่ง คนส่วนใหญ่เขาจะเล่นร่างนี้กันนะครับ Natural ร่าง2เนี่ย เพราะว่า มันลงได้ทั้งสองฝั่งครับ แล้วก็ เอามาเพื่อ buff ซะมากกว่า เราก็จะ การโจมตีก็จะน่าจะเป็น single combo one two combo แล้วก็ full combo นะ คือรายละเอียด skill เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น คลาสบอลนะ ที่ว่า ถ้าเราใช้เนี่ย มีโอกาส 80% จะลดเลือดตัวเองนะ แล้วก็ อันนี้เปลี่ยนนะ ก็จะเป็น ลิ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 เซอร์มอนะฮะ ก็คือ การวิจัยของลิลิ มี ขั้นต่อไปนะ ก็จะ buff ทั้งทีมโอกาสติด critical 15% นะ โอกาสติด critical 15% แล้วก็ เพิ่ม critical damage อีก 15% นะ ทั้งปาร์ตี้ ลองตีธรรมดาดู ไม่ตายนะครับ ไม่ติดคิ เนี่ย ติดคิ 2,000 ต่อไป ชื่อทำให้ตายหรือ Elemental Blast นะ จะชื่อ Let's Go ลิลิปะนะ ก็จะเป็นการโจมตีทุกตัว แล้วก็ ถ้าเลือดเหลือน้อยเนี่ย ขออภัยนะ เลือดเราต้องเหลือน้อยประมาณ 60% น่ะ แล้วก็จะมันจะเพิ่มความแรงนะ แล้วก็ ถ้ามันมีโอกาสติดสถานะ Dizzy ด้วยครับ Dizzy ก็คือ มึนมั้ง น่าจะมึนไม่ก็เหน็บชา
リリモリリ
ลองใช้ดูแล้วกัน
リリ。
ต่อไปเราก็จะปิดฉากเลยนะครับ นี่เป็นการเล่น ของลิลิโม่นะ ก็จะ ประมาณนี้แหละ ลิลิโม่เป็นตัวฟรีนะครับ เพราะงั้น status บางอย่างอาจจะดูน้อยกว่านิดนึงนะ ก็มีใช้ใน arena อยู่บ้างครับ ช่วงหนึ่ง แต่อย่างที่ผมเคยบอก มันจะมีตัวใหม่มาเรื่อยๆ ที่ skill buff ต้องดีกว่าอยู่แล้วอ่ะ ถามว่ามีไว้ก็ไม่เสียหายครับ ตัวฟรี status โหด ก็คือ status มันเต็มอ่ะ ยังไงก็มันเอาไว้ใช้ฟาร์มใช้อะไรได้นะ เท่าที่ผมลองใช้ดูก็เป็นตัว damage ธาตุดินที่ดีเลยนะ ถ้าเลื่อนเหลือน้อยอ่ะ ก็จะ ขอจบการรีวิวตัวละครล่วงหน้าลิลิโมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ไปละ